สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้เมย์อยู่ที่อิงเต๋อสถานธรรมจังหวัดชัยนาทนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมย์ได้นำต้นไม้มาให้ที่อิงเต๋อนะคะ เป็นต้นหน้าวัวหนึ่งต้น แล้วก็มีต้นดอกหญ้าแดง แล้วก็ดอกหญ้าแดงประมาณสามต้น แล้วก็ต้นอื่นๆลืมชื่อไปแล้วค่ะ เหมือนจะทานตะวันอีกสามต้น แล้วเมย์ก็ได้เจอกับนาจินและลุงจอ ท่านจูของที่นี่นะคะ ผู้ดูแลพุทธสถาน ผู้ ผู้ดูแลพุทธสถานของสถานธรรมอิงเต๋อที่นี่นะคะ และเมย์ก็ได้ไปชันเจี้ยและถวายธูปกับถวายธูปตอนกลางวันมานะคะ เมย์รู้สึกขอบคุณ รู้สึกมีความสุขหรืออาจจะใกล้ ใกล้ ใกล้เคียงกับคำว่าปีติแบบนั้นค่ะ รู้สึกมีความสุขอยู่ข้างในจิตใจ สุขและสงบ ซาบซึ้งและขอบคุณที่เบื้องบน พระบรรพจารย์ พระอาจารย์ อาจารย์ถ่ายทอดบทธรรม แซ่หลิน อาจารย์ถ่ายทอดบทธรรมทุกๆท่านที่เสียสละแรงอุทิศตนเพื่อธรรมจนมาถึงพวกเรา ในวันนี้ มีสถานที่อันเป็นรูปลักษณ์ให้ปุถุชนคนธรรมดาได้มีโอกาสมาบำเพ็ญธรรม ได้เข้าถึงธรรม และสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชะตาชะตาชีวิตตัวเองได้นะคะ นี่คือการประจักษ์ว่าธรรมะจริง และธรรมะจะจริงได้ก็ต่อเมื่อเราบำเพ็ญธรรมจริงค่ะ และเมย์ก็ได้มีโอกาสมานั่งอยู่ที่ริมสระนะคะ ต้องบอกก่อนว่าสถานธรรมอิงเต๋อเป็นสถานธรรมที่ถ้าใครได้มาจะต้องรู้สึกเหมือนกันเลย เมย์มั่นใจแบบนั้นนะคะ ว่าจะต้องรู้สึกเช่นนี้ค่ะ เป็นความรู้สึกสดชื่น สงบ รู้สึกเบา สบาย เหมือนถูกโอบล้อมด้วยความเป็นธรรมชาติ ความเป็นแม่ ความเป็นพ่อ ความเป็นกันเอง ความอบอุ่น ความเข้าใจ เหมือนกับสถานที่นี้บอกเราว่า ไม่เป็นไร สบายๆ เป็นกันเองนะ เหมือนบ้านอะค่ะ เหมือนบ้าน ค่ะ และทีนี้เมย์ก็ได้มานั่งอยู่ที่ริมสระใช่ไหมคะ แล้วเดี๋ยวเมย์จะให้ดูอะไรนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ นั่นคือปลาเข็มค่ะ ตัวเล็กๆ แล้วปากก็แหลมๆ เมย์มองปลาเข็ม แล้วเมย์ก็เกิดความคิดว่า น้องมีลักษณะที่เรียว แหลม ถ้าเรามองความคิดแวบแรกคือ น้องจะทำร้ายเราไหม จุ่มน้ำ จุ่มนิ้วไปปุ๊บ น้องจะแทงเราไหม อันนี้คือความคิดแรก ความคิดที่สองคือ พอเรามาไปใกล้ๆน้อง น้องหนีเรา น้องกลัวเรา น้องกลัวเราทำไม เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ อันนี้คือความคิดที่สอง ต่อมาความคิดที่สามที่ตามมาก็คือ แล้วความเรียวแหลมของน้อง น้องเกิดมามีลักษณะเช่นนี้ ธรรมชาติสร้างน้องมาเช่นนี้ มีประโยชน์อย่างไร นี่คือความคิดที่สามค่ะ แล้วก็ความคิดที่สี่คือตามหลักคำสอนแล้ว ดวงจิตที่ยังหลงอยู่ และได้ทำความผิดทำเรียกว่ามีการกระทำที่ใช้ไปในทางที่ไม่ดีในทางที่โดยคำพูด โดยปากเนี่ยค่ะ ถ้าทำผิดทางปากไว้เยอะก็จะมาเกิดเป็นกุ้งหอยปูปลา คือเมย์ก็เกิดความคิดนี้ขึ้นมาว่า พวกเขาปลาเข็มเหล่านี้ก็คือกำลังได้ใช้กรรมของตัวเองอยู่ เพราะว่าตอนที่เกิดเป็นมนุษย์นั้น เขาได้กระทำกรรมโดยใช้ปากของตัวเอง คือเราจะไม่ตัดสินนะคะว่าการที่เขาเกิดมาเป็นปลาแล้วมันไม่ดี แต่คือถ้าเรามองให้มันลึกเข้าไปก็คือการที่น้องมาเกิดเป็นปลาเนี่ย น้องก็จะมีความทุกข์ในแบบของน้องใช่ไหมคะว่า ทู เอ่อ ต้องหากิน หรืออาจจะโดนมนุษย์จับไปกินวันใดวันหนึ่ง คือเป็นวิถีชีวิตที่ถ้าเราเปรียบเป็นเหมือนมิติก็คือเป็นเหมือนสองมิติอะค่ะ คือมันก็จะเป็นสองมิติ เข้าใจคำว่าสองมิติไหมคะเพื่อนๆ คือเหมือนกับเราวาด เหมือนเรา เหมือนเราวาดหรือเราเขียนอะไร อุ๊ย เขียนลงไปในกระดาษแบบนั้นน่ะค่ะ แล้วเราก็ภาพ ภาพในกระดาษอะเป็นสองมิติ แต่สามมิติก็คือเนี่ยเป็นมือเรา เรา มันมีข้างหน้าข้างหลัง ข้างซ้ายข้างขวา สามร้อยหกสิบ องศาใช่ไหมคะ ก็คือเมย์จะเปรียบเทียบว่าการเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือเกิดเป็นปลาเข็มเนี่ย ก็คือจะมีวิถีชีวิตในรูปแบบสองมิติก็คือ ก็จะราบเรียบไปแบบนั้น แต่ถ้าเกิดเป็นมนุษย์ก็คือมันเป็นสามมิติ สามมิติในที่นี้คือมองอะไรได้กว้างขึ้น มนุษย์มีปัญญา คือมนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐ มีปัญญา รู้แจ้ง เห็นจริง สามารถที่จะบรรลุธรรมเพื่อไปสู่ภาวะแห่งความเป็นนิพพานได้ ประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือความคิดที่สี่ที่แวบขึ้นมาว่าน้องเกิดมาเพื่อชดใช้กรรม ต่อมาความคิดที่ห้าก็คือ ลืมไปแล้วค่ะ แป๊บนึงนะคะ ความคิดที่ อ๋อใช่ ความคิดที่จริงๆ อันนี้ อันนี้เมย์ไม่ได้เรียงลำดับนะคะ อันนี้เมย์พูดแบบไม่ได้เรียงลำดับว่าเมย์คิดอะไรก่อนหลังนะคะ ก็คือความคิดที่ห้านี้เมย์เกิดขึ้น เมย์คิดว่าอยากจะเอาอะไรมาช้อนน้องขึ้นมาให้หมดเลย เพื่อนๆเห็นไหมว่ามันเป็นความคิดที่ไม่ดี เพราะว่ามันคือการรังแกสัตว์ มันคือการเอาชีวิตเขาให้เขาเกิดอันตราย ให้เขาเกิดความหวาดกลัว ให้เขาเกิด เกิดความไม่ปลอดภัย ซึ่งทำ ถ้าเราลองพิจารณาว่า เอ้า ทำไมเราถึงคิดแบบนั้นล่ะ เมย์ก็ได้เข้าใจตัวเองว่า คือเกิดจากคำสอนของทุกๆศาสนาทั้งจากในห้องพระ อ่า อนุตตรธรรม และคำสอนของทุกๆท่านมารวมกันจนเมย์ตกผลึกได้ว่าการที่เมย์คิดที่อยากจะช้อนพวกเขาขึ้นมาเนี่ย มันเกิดจากว่าจิตของมนุษย์หรือแม้กระทั่งทุกๆสรรพสิ่งเป็นสภาวะแห่งมืดและสว่าง ทุกคนมีทั้งความสว่างและความมืด การที่คิดอยากจะช้อนเขาขึ้นมามันคือความคิดแห่งความมืด แน่นอนว่ามันเป็นความคิดที่ไม่ดี แต่ถ้าเรามีสติว่าเรากำลังคิดไม่ดี และเราก็รู้ตัว แล้วมันก็จะจบลงไป มันจะเกิดเป็นแค่ความคิด แน่นอนว่าความคิดไม่ดีก็ถือว่าเป็นกรรม แน่นอนว่าเมย์มีกรรมในส่วนนั้นไปเรียบร้อยแล้ว แต่เรารีบดึงตัวเองกลับมาให้อยู่ตรงกลางให้ได้ไวที่สุด มันแค่นั้นเองค่ะ ไม่ต้องต่อว่าตัวเองว่าเรานี่มันแย่จริงๆ เลวจริงๆ ชั่วจริงๆ ทำไมถึงไปคิดแบบนั้นนะ มันการว่าตัวเองก็ไม่ใช่ทางที่ถูกต้องค่ะ ทางที่ถูกต้องที่สุดที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และนักธรรมอาวุโสทุกท่านสอนไว้ก็คือ ให้เรามีสติรู้ตัว และดึงตัวเองกลับมาให้อยู่ตรงกลางให้ได้ไวที่สุดก็คือ อืม อุ๊ย เราคิดแล้วนะ อืม นั่นเป็นความคิดที่ไม่ดี โอเค อย่าคิดเช่นนั้นเลย แล้วก็จบ มันก็จะจบไปค่ะ มันเป็นสภาวะที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป นั่นคือความคิด มันเป็นธรรมชาติของความคิด เป็นสิ่งหรือที่พุทธศาสนาเรียกว่า อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ใช่ไหมคะ ก็คือ เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป หรืออีกคำหนึ่งเรียกว่าอะไรนะคะ สภาวะที่ไม่แน่นอนนะคะ หนู เอ่อ เมย์ลืมไปแล้วค่ะ แต่ใช่ มันเป็นแบบนั้นค่ะ เราแค่ไม่ไปยึดมัน มันเกิดขึ้น แล้ว แล้วเราก็รู้ตัว แล้วมันก็ดับไป แล้วก็กลับมาอยู่กับลมหายใจ เป็นความว่าง อยู่กับความว่าง เท่านี้เองค่ะ เดี๋ยวเมย์จะไปถามนะจินนะคะว่า ถ้าเมย์จุ่มนิ้วลงไปน้องจะทำร้ายเมย์ไหม <laughs> น้องจะเอาปากของน้องมาทิ่มเมย์ไหม คือเราแค่อยากรู้เนาะ อืม เป็นความรู้ที่ติดตัวไว้ เมย์ได้ไปถามนะจินมาแล้วนะคะว่า ถ้าเราเอานิ้วจุ่มลงไปแล้วปลาเข็มจะทำร้ายเราไหม น้องจะทิ่มนิ้วเราไหม นะจินตอบมาว่าไม่ค่ะ น้องจะไม่ทำร้ายเรานะคะ และเมย์ก็ได้ถามนะจินต่อว่าแล้วน้องเกิดมาทำไมต้องปากแหลมด้วยคะ <laughs> น้าจินก็ตอบ <laughs> ทำไมเมย์ถามแบบนั้น อืม ก็สงสัยอะ เพื่อนสงสัยไหมคะ ทำไมน้องต้องเกิดมาปากแหลมล่ะ ถ้าในเมื่อน้องก็ไม่ได้ทำร้ายเรานะ ก็แค่สงสัยอะค่ะ แล้วน้าจินก็ตอบมาว่า อ๋อ มันเป็นพันธุ์เขา ปากแหลมไง เหมือนปลาปักกระเป้า อะไรประมาณนั้นนะคะ เท่านี้เองค่ะ อ๋อ มัน มันเป็นเช่นนั้นเองค่ะ ใช่ นี่คือหลักธรรมเช่นกันนะคะว่า มันเป็นเช่นนั้นเอง ก็แค่นั้นเองค่ะ โอเคค่ะ ก็วันนี้ขอจบลงไปกับคลิปสั้นๆในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ